สวัสดีครับ คือเปิดตรงนี้มันคนมันเยอะมากมันวุ่นวายมาก โอ้ คนอย่างเยอะ ไม่มีที่จะยืนละ ทุกคน วันนี้เป็นวันเด็กวันเด็กวันเด็ก วันเด็กวันเสาร์ที่ 11 มกราคม ไม่มีที่จะยืนแล้วตอนนี้บอกจริงๆ โอ้โห ดูดิ บาย บาย ไม่มีที่จะยืนแล้วครับตอนนี้ ไม่จะไปตรงไหนดีวะตอนนี้นี่ สวัสดีครับสวัสดี ไม่มีที่จะยืนแล้วตอนนี้ เครียดอะไร
เครียดมาก
ดีดี
ตอนนี้คือเครียดมาก
เครียดอะไร เออ
เครียดสุดเครียดอะไรรู้ไหม
สวัสดีสวัสดี
ไม่มีอะไรทำ
เออ
เอากูมาทำอะไรก็ไม่รู้
เออมานี่มาถ่ายช่วยพี่นี่ พี่หาอะไรให้ทำเนี่ย เออ
เครียดอ่ะ
พี่จำหนูได้ไหม
แตงโมอ๋อ โอ้โหพี่จะออกยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว
อย่าลืมไปงานปัดเข็มหนูปีนี้นะ
มันไหนก่อน ให้มันถือก่อนให้มันถือก่อน ใช่ใช่ ดู บ๊ายบาย อ๋อนี่สัน เออ พี่ไม่รู้ว่าพี่จะไปอยู่ตรงไหนดีวะเนี่ย
พี่มาเดียวพี่
สวัสดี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 
สวัสดีสวัสดี
ผู้ใหญ่เล่นได้ไหมเนี่ย
ได้พี่ได้
เออผู้ใหญ่เล่นได้ไหมวะ
ได้ ไม่ได้
ดูดิพี่มาต่อขนาดนี้
เออ
พี่จะบิดไม่ได้
ไป มูฟก่อนมูฟก่อนคนเยอะมาก โอ้โอ้โอ้
จบลงไปแล้วนะคะเต้นอย่างเมามันและสนุกสนาน ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครอง
ได้เลยกันได้เลยกัน
ท่าบ่อ และการพบกับชุดการแสดงรถพริกแกงนะคะขอเรียนเชิญ
โอ้
ขอนะคะ
ก็คือตอนนี้ไม่รู้จะถ่ายรูปยังไงแล้ว อันนี้โยนบอลนะ
ค่ะขอเรียนเชิญคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะเป็น
เดี๋ยว
คุณครูว่าผู้ฝึกซ้อมนะคะ01และ02นะคะ
ไม่มีที่จะถ่ายรูปแล้วตอนนี้
ที่
อ้าว มา
ถ่าย
ใช่ ไม่มีที่จะถ่ายรูปแล้วตอนนี้
แล้วก็คุณครูผู้ฝึกซ้อมรวมไปถึง
โอ้มันเยอะมากเลย
ไม่มีที่หายใจแล้ว
ใช่
ไม่มีที่หายใจแล้วเนี่ย พี่เอาไปลงตอนไหนน่ะ
ฮะ
พี่จะไปตัดตอนไหน
เนี่ยน่าคืนนี้เนี่ย ลงเลย
เรารอดู
ลงแบบเรียวๆเลยล่ะ
ไม่ใส่เอฟเฟกต์ให้หนูหน่อย
ไม่ เออ ขอมูฟก่อน โอ้
คืออะไรอ่ะโฟกัส
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ไม่มีที่จะถ่ายรูปนะ ไป คนเยอะมาก
ขอบคุณครับขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรองครับโกผมก่อนแล้ว นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดระเบียบแป๊บหนึ่งครับให้น้องๆลงจากเวทีแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาอะไร โอ้
ครับ จะได้ให้ท่านรองทวีพรนะครับเป็นผู้จับรางวัลก่อน นะครับรางวัลแรก เห็นไหมครับ สนับสนุนโดย ร้านลีชิงรุ่งนะครับ ของอำเภอท่าบ่อของเรา นะครับ โอเคครับท่านรองครับ เอาแบบง่ายๆสะดวกรวดเร็ว
โอ้คนอย่างเยอะบอกเลย
ออกมาแล้วครับ เป็นเด็กผู้หญิง รางวัลแรก อายุ9 ขวบใคร9 ขวบมั้งครับยกมือ นึกว่าท่านล่องสิยกมือ นะครับ9 ขวบครับเป็นเด็กผู้หญิงเด็กหญิงปันทิตาศรีหมนตรีครับ คนไหนหนอ หางบัตรอยู่ไหนครับหางบัตร อยู่ไหนครับน้องอยู่ไหน เรียนเชิญครับอยู่ไหนอยู่ไหน ยืนยันตัวตนก่อน เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
ไปเล่นเอาขนมนี่
เรียนเชิญเดี๋ยวเรียนเชิญท่านรองด้านหน้านะครับเป็นผู้มอบครับ
ฮะ มึงลองไปเล่นดู
อยู่ไหมครับเด็กหญิง
โอ้ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้
ปันทิตาครับศรีห
ไปเล่นโยนห่วงมันได้อยู่ตอนนี้แหละไป
มนตรี
เลย
ไม่อยู่แล้ว
นี่ซุ้มต่างๆนี่ โยนห่วงโยนอะไร
ผมให้เวลา2 นาทีครับ นับ2 นาทีนะครับอยู่ไหมเจ้าตัวเอาหางบัตรมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปก่อน
เอาหางบัตรมาด้วย
ไปต่อ
เห็นแล้วยืนยันมาแล้วแต่ว่าหาตัวเด็กอยู่ ตอนนี้ กำลังอนอัวกันอยู่ในซุ้ม <laughs> นะครับ
ทีแล้ว
อยู่ไหนหนอเด็กหญิงปันทิตาครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ออกมาแล้วครับออกมาแล้วอยู่ไหน ยกมือหน่อยครับยกมือหน่อยผู้ปกครอง อยู่ไหนอยู่ไหนหนอปันทิตามาลูกมาเชิญครับเชิญบนเวทีครับ ได้ครับน่ารักไหนขอดูก่อนโอ้พอดีเลยครับขับได้ถีบได้
เด็กๆจะขึ้นเวทีแล้วเด็กๆจะขึ้นเวที
โอเคครับถูกต้องครับครับขออนุญาตเชิญท่านรองนายกครับ มอบครับบันทึกภาพถ่าย นะครับผม ครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับรองนายกเดี๋ยวให้พี่ๆต่อไปก็เป็นการแสดงชุดที่3เลย
เป็นไงบ้าง โอ้คนอย่างเยอะ
นะครับ
การแสดงชุดที่3นะคะการแสดงชุดที่3 เป็นการแสดงจาก
ไม่มีที่จะถ่ายรูปแล้วอยู่นี่
นักเรียนโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าบ่อนะคะเป็นชุดการแสดงอนุบาลแดนนะคะ
อ้าว ตอนนี้ 9:39 นาทีแล้วทุกคน คนอย่างเยอะ เดี๋ยว คนอย่างเยอะ หนาวอยู่ไหม
หนาวอยู่มั้ง
อ๋อมั้งอีก
บิดจนลูกแตกก็แดกกูไม่ได้สจก๊อฟจัดให้ สารวัตรแจ๊สตามไป
อ๋อ ได้อะไร อ๋อ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน ทุกคนดูตอนนี้กับตอน เมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้วต่างกันไหม โล่งโจ้ง ใกล้จะเสร็จแล้วงานวันเด็ก เอากินเยอะแยะ
อร่อยอร่อย
อิ่มอยู่หรอไม่ซื้อกินอีก
เออว่ะ
เออ เหมือนหิว พี่ก็อยากกินอะไรสักอย่างควบคู่กับ ยายเจ๋วคาเฟ่ นี่ ซามากแล้วไป งานวันเด็กก็ จบเพียงเท่านี้ ประมาณนี้แหละงานวันเด็ก ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินละ โคโรนาสักแก้วสักขวด เออ บ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว ลาจริงๆแล้วเด็กๆแยกย้ายแล้วครับทุกคน อ๋อเด็กมาเอาขนม จะ ฝากอะไร นี่ไงขยะก็อยู่ อะไรฝาก
เดี๋ยวดูครับรางวัลสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็เป็นคันที่ใหญ่ที่สุด นะครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากทีมงานขวัญใจตันชุง นำออกมา จักรยานคันนี้ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ พวงกุญแจของใครทำหล่นนะครับติดต่อ
ไม่ไปเดินเอาอ่ะ
โคตรดีนำมันคุ้มกับราคา
บริเวณด้านข้างเวทีนะครับพวงกุญแจของใคร
ไม่ไปเอาหยิบขนมเนี่ย นี่นะเด็กอยู่
เอา
เอาพวงกุญแจ
ข้าง
อะไรเราแบ่งให้เด็กดีกว่าแบ่งให้เด็กดีกว่า
บ้านนะครับ
เอาชิ้นหนึ่งพอแล้ว
ครับและในเราต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมือง
แบ่งให้เด็กดีกว่า
เอาก็เด็กอยู่นี่
ท่าบ่อครับ
เอาผม
คุณแม่พวง คงชมพูครับเป็นผู้
เยาวชน แบ่งให้
เยาวชน
จับฉลาก
เด็กดีกว่าแบ่งให้เด็กดีกว่า
เออ
มอบ
เอาเราไปแจกเด็กไงเอาเราไปแจกเด็กเอายื่นใส่มือเด็กเลยไง
รางวัล
อ๋อ
เออ
กำชับเลย
เนาะใช่เอาจิบแล้วเฮ้ยน้องเอาพี่ให้
แดงสุดนะสุดแจกแล้วครับ
เราหยิบแล้วหยิบไปเลยนะครับ
เออ
ตอนนี้ราคาประมาณ
ไม่ต้องมาซื้อพี่นะครับ
เออ
3,500 แต่ถ้าซื้อตอนนี้ 200ก็ขาย นะครับ
ไปดู
เอาเงินสดมาเลยครับผมขาย200นะครับใครจะเป็นผู้ครอบครอง รางวัลนี้ครับ ขออนุญาตนิดนึงครับจับเลยครับ
เป็นกระเป๋าหนังนี่
เยอะ
มาพี่จัดมาท้ายเดือน
โตเกียวซื้อห้องหน่อยอะไรเนาะ
จัดมาท้ายเดือนมากล้องเฉย
เอา ถ่ายเลยถ่ายเลยเอามาถ่ายเลย
จับ
ถ่ายเลย ไปลองถ่ายเลยนะยังพอมีเวลาถ่าย
โอ้โห
มันเพิ่ง10 โมงเอาให้นิดนึงก่อน
อายุน่าจะขี่ได้ อายุ
เออ
9 ขวบ
เอ๊บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เป็นเพศ
สวัสดีครับ
ครับคนดับไฟ
หญิง
คนดังคนดัง เดินไปถ่ายเลยพอมีเวลาถ่ายอยู่
ท่านรองบอกว่า 9 ขวบแล้วท่านรอง
พี่มันต้องถ่ายวิดีโอเว้ยมันถึงจะได้
เดี๋ยวไปอำเภอด่วนครับไปแจ้ง
เออ
นะครับไปลดอายุเด็กหญิง พลอยไพลินอินทรักษาครับ
ยังไม่จบ
อยู่ไหมหนอ
ลองไปถ่ายเลย
กลับแล้วใช่ไหมครับ ตามกฎกติกาพลอยไพลินนับ1พลอยไพลินนับ
สอง
2อยู่ไหมครับ
โอ้ได้จักรยานเลยฮะวิดีโอเหรอ
วิดีโอ
ใช่ไหม
มันถ่ายได้เหรอ
วิ่งมาใช่ไหมครับ
อ๋อ
พลอยไพลินนับ
ยุค90แล้ว
3ครับอาจจับไหม
ยุค90เออ
รางวัลนี้ดูเดือด
ดูดิ
ครับโอ้โห เดี๋ยวนะครับของไผ่ปิวเนาะบัตรเนี่ย เอาแล้วแต่โชควาสนานะครับ
ไปเดินเดินไปเรื่อยแล้วยังไม่จบอีกว่าจะปิดแล้ว
เอาละครับคุณแม่จับขึ้นมาแล้วครับ
เออ
แม่บัวจับขึ้นมาแล้ว เป็นเด็ก
ขนมจะไม่หมดแล้วเหรอ
ผู้ ชาย อายุ6 ขวบ บอกเลยอายุ6 ขวบเด็กชายธนวัฒน์
น่าจะหมดแล้วมั้ง อ๋อ
กินบุ
บ๊ายบายสิ
หงาครับ
แดดร้อนมากเลยอะ
บ๊ายบาย
ธนวัฒน์กินบุหงา
ร้อนแล้วเหรอหนาวอยู่นะตอนนี้
6 ขวบครับ
อ่า
ธนวัฒน์นับ1ธนวัฒน์นับ2ธนวัฒน์นับ3โอ้ยไม่ออกสักที แม่ครับวันนี้
เอกภพวรบุตร
จับอยู่นี่แหละครับแม่
จะขับกลับยังไง
เออ บังเอ็มขำไง
เออวะ
เออ ไป
เห็นแล้วครับเห็นแล้วคราวนี้
ไม่จบสักที
เป็นชื่อภาษาอังกฤษ
ไป
อายุ11 ปี นะครับเป็นชื่อผลไม้ชนิดหนึ่ง
ไป
เด็กหญิงเชอรี่
คุณความดี
คุณความดีครับ
นั่น
อยู่ไหมหนอ เชอรี่นับ 1เชอรี่นับ2
เชอรี่ เชอรี่กลับแล้ว
เจอรี่นับ3เอา จับมาอีก
อ้าวไม่มีกลับแล้ว
เอา
โอ้เสียดายเลย
แม่ครับถามว่าหาเทือว่าอะไรปุ๊บผมขอเด้อครับผมขอคืน
โตเกียวเท่าไหร่
เอาไปเรื่อยๆครับ
20 บาทใช่ไหม
10 15 20
โอ้โหลายมือ
เพิ่งซื้อเท่าไหร่ 20
เหมือนลายแทง ผมอ่านไม่ออกเลยครับ
ยุค90 กับยุค 4G
อายุ 12 ปีเป็นเด็กผู้ชาย ถ้าอ่านผิดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเด็กชาย
น่าจะไม่มีแล้ว
กัดประชัยยายเยี่ยง
FC บ๊ายบายบ๊ายบาย
ผู้ใดเนาะยึดหนาแท้
บ๊ายบาย
เอา
FC FC หน่อยเพื่อนเขินก็
อยู่ไหมครับ
บ๊ายบาย
ตัวหายเอา แม่นว่าวันนี้นับหนึ่ง กัดประชัย
อ้าว
สอง
ตอนนี้เป็นตอนลุ้นรางวัลอยู่
เอาหาก่อน
โคตรลุ้นรางวัลเลย
เอาพอเจอเอารุ่นกันด้วยวันนี้ เอา
อ๋อ
พอเจอเอา หาย
ลุ้นรางวัลลุ้นรางวัลครับ
ใช่ไหมครับ หายไหม
พี่เยอะไหมพี่
ให้โอกาสค้นก่อนถอดตรงในออกรถ
ฟู HD 30ปี
ตรงแม่ตรงในบอก เอา คุณคู่กับไฟกันแล้ววันนี้ ล่วงไปถึงแล้วคุณคู่ผมแม่เป็นจักโจ๊กของเด็กน้อยแล้วล่ะ
นี่
เดี๋ยวไหมครับ หมดโตแล้ววันนี้ ผมมีเหลือ
ปิดเนี่ยปิดกล้องเนี่ยเหรอมั้ง ไม่ได้ไปแค่
พี่บอกหน่อย
กดดันเด็กละ
ฮะ
ถอดเสื้อก่อน
เจอไหมครับ
เอา
ทำไมวะใส่ได้กันหนาว
ไม่ใช่ครับคุณ
เอาใส่ไปใส่มาร้อนแล้วเหรอ
ใส่แล้วมันอึดอัดอ่ะพี่ ถอดดีกว่า
เออ
เราต้องมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมครับ โอเคครับหายเนาะ เสียใจด้วยครับน้องครับจับใหม่ครับ
ไป
โอ้ยมาออกยักษ์เสือ
โอเคไป
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับกฎกติกาครับ
บาย
อันนี้น่าจะอยู่